นี่มันประมาผสมกันแล้วมาพูดนะครับแต่วิจัยด้วยสูตรสารอาหารของตัวเองเลยและพบว่าประสิทธิว่าผิวเนี่ยผลิตคอลลาเจนเพิ่มขึ้นอย่างแท้จริงครับ อ่าอันนี้ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์คุณหมอตอบไปแล้วเนาะเรื่องของการดูดซึมกับประสิทธิภาพเนี่ยแยกกันนะครับไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ดูดซึมดีก็จริงแต่ดูดซึมดีไม่ได้มีประสิทธิไม่ได้แปลว่าประสิทธิภาพจะสูงนะครับก็ต้องดูว่ากินเข้าไปแล้วประสิทธิภาพสูงหรือเปล่าซึ่งคอลลาเจนพลัสมีงานวิจัยว่ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงเลยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังครับผม ทานตอนไหนดีที่สุดอ่านี่คุณหมอก็ตอบไปแล้วเหมือนกันก็คือทานท้องว่างดีที่สุดและยิ่งท้องว่างตอนเช้าเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยท้องมันว่างที่สุดไงเราอดอาหารมาทั้งคืนถูกไหมครับแต่ถ้าไม่สะดวกทานตอนเช้าไม่ได้สะดวกทานตอนท้องว่างคุณหมอก็บอกไปแล้วไม่ได้สะดวกทานตอนเช้าไม่ได้สะดวกทานทานตอนท้องว่างเนี่ยก็เลือกตอนไหนก็ได้ประสิทธิภาพมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับยกตัวอย่างเช่นทานตอนเช้าเนี่ยตอนท้องว่างตอนเช้าเนี่ยประสิทธิภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทานหลังอาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นหลังอาหารเช้าหลังอาหารเที่ยงหลังอาหารเย็นนะครับก็อาจจะประสิทธิภาพเหลือ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก แบบนี้ประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกันมากยิ่งคุณหมอบอกไว้ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยควรทานหลังอาหารเนาะเพราะคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยไม่ควรทานอะไรตอนท้องว่างเท่าไหร่เนาะไม่ควรเสริมอาหารตอนท้องว่างเมื่อกี้คุณหมอให้ความรู้ดีมากๆเลยนะครับถ้าเคสเป็นโรคกระเพาะเนี่ย ให้ทานคอลลาเจนเนี่ยหลังอาหารนะครับนะไม่เอาตอนท้องว่างนะเพราะว่าโรคกระเพาะเนี่ยเขาอ่อนไหวกับการเจออะไรตอนท้องว่างนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณความรู้จากคุณหมอดาวมากๆเลยครับผม สามารถชงคอลลาเจนพลัสกับน้ำร้อนได้หรือไม่นะครับชงคอลลาเจนพลัสกับน้ำร้อนที่ร้อนได้ถึงแปดสิบองศาได้เลยนะครับนะแปดสิบองศาก็ไม่ สารอาหารก็ยังไม่เสียประสิทธิภาพแต่อย่างใดนะครับผมไม่มีใครเอาไปชงกับร้อยองศาเนาะเพราะว่าชงไปก็ดื่มไม่ได้อยู่ดีนะร้อยองศานะครับผมนะร้อนเกินนะครับคอลลาเจนพลัสได้รับการรับรองฮาลาลไหมได้นะครับพี่น้องมุสลิมทานได้เลยครับ คอลลาเจนพลัสหนึ่งซองมีกี่แคลอรี่คำตอบคือสิบเอ็ดแคลอรี่นะครับซึ่งน้อยกว่าน้ำตาลหนึ่งช้อนชาน้ำตาลหนึ่งช้อนชาให้สิบหกแคลอรี่แต่ก็อาจจะมีท่านถามว่าเอ๊ะเมื่อกี้ดูฉลากแล้วฉลากเนี่ยไม่มีน้ำตาลนี่ว่าแคลอรี่มาจากไหนนะครับแน่นอนครับฉลากในในคอลลาเจนพลัสเราไม่มีน้ำตาลเพราะสารให้ความหวานคือหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานไม่มีแคลอรี่เลยเอ้าแล้วแคลอรี่มาจากไหนแคลอรี่มาจากคอลลาเจนเปปไทด์นั่นเองครับนะแคลอรี่มาจากคอลลาเจนเปปไทด์นั่นเองหมายความว่าเอ๊ะแบบนี้กินเข้าไปมันก็ให้พลังงานฉันเพิ่มขึ้นเหมือนกันสิอันนี้ต้องบอกว่าการคำนวณแคลอรี่ที่มาจากโปรตีนหรือมาจากคอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยเป็นการคำนวณแคลอรี่ที่มาจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับว่า หนึ่งโปรตีนหนึ่งกรัมเนี่ยจะให้นะครับแคลอรี่ประมาณสี่กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นโปรตีน สองจุดห้า กรัมเนี่ยก็จะให้แคลอรี่ประมาณสิบกว่าๆปัดเศษขึ้นไปก็เลยเป็นสิบเอ็ดแคลอรี่นะครับซึ่งจริงๆแล้วมาจากการคำนวณนะจริงๆแล้วเนี่ย โปรตีนเนี่ยหน้าที่หลักของมันนะไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นแคลอรี่หรือเปลี่ยนเป็นพลังงานครับหน้าที่หลักของมันก็คือถูกเปลี่ยนเป็นองค์ประกอบต่างๆในร่างกายและถ้านั่นโปรตีนชนิดนั้นคือคอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็มันก็คือจะถูกเปลี่ยนเป็นคอลลาเจนที่ผิวพรรณของเรานั่นเองนะครับนะอย่างที่ย้ำอีกทีนะครับถ้าแคลอรี่นั้นคำนวณมาจากโปรตีนนั่นคือการคำนวณทางคณิตศาสตร์เฉยๆว่าหนึ่งโปรตีนหนึ่งกรัมให้ แคลอรี่สี่แคลอรี่เนาะเป็นการคำนวณเฉยๆแต่จริงๆแล้วโปรตีนไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานหรือแคลอรี่นะครับสิ่งที่จะถูกเปลี่ยนเป็นแคลอรี่จริงๆก็คือตัวน้ำตาลแต่ว่าเป็นไงคอลลาเจนพลัสมีน้ำตาลไหมไม่มีนะครับผมเพราะว่าสารให้ความหวานเป็นหญ้าหวานครับ ต่อมาตอนท้ายละก่อนที่จะให้ทุกท่านได้ถามผมนะครับก็พูดถึงการศึกษาทางคลินิกสักเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นการศึกษาทางคลินิกของที่มีทั้งของลูทีนนะมีของไฟโตเซรามายนะมีของคอลลาเจนเปปไทด์นะครับแต่อย่างที่บอกว่า เราไม่ได้หยิบงานวิจัยของแต่ละสารนี้มาพูดเฉยๆนะเรามีงานวิจัยที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองเลยแต่ขอหยิบมาพูดสักสอง สองงานวิจัยแล้วกันนะครับที่เป็นงานวิจัยของตัว Bioactive Collagen Peptide เนี่ยให้เห็นเลยว่า Bioactive Collagen Peptide เนี่ยกราฟสีส้มเนี่ยนะจะมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยสูงกว่าคอลลาเจนเปปไทด์แบบทั่วไปก็คือกราฟอันที่สองเนี่ยแบบโอ้โหต่างกันเท่าตัวเลยเนาะ Bioactive Collagen Peptide เนี่ยสูงกว่านะ Common นะ Common คือทั่วไปอะ Common Collagen Peptide หรือ Collagen Peptide ทั่วไปแบบเท่าตัวเลยนะกราฟสีส้มสูงกว่าสีเทาแท่งที่สองเนี่ยเท่าตัวเลยส่วนไอ้แท่งที่สาม สี่ ห้า หกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนะเรียกว่าเป็น โปรตีนชนิดอื่นเนี่ยมีความอย่างเจลาตินเนี่ยผมมีความสามารถกระตุ้นคอลลาเจนคอลลาเจนได้น้อยมากนะกรดอะมิโนอย่างโปรลีนไกลซีนก็กระตุ้นคอลลาเจนได้น้อยมากและอันสุดท้ายที่เขียนว่าไกลซีนโปรลีนนะครับที่เขียนว่าไกลซีนโปรลีนเนี่ยอันนั้นคือไดเปปไทด์นะครับนะไกลซีนโปรลีนไกลซีนขีดโปรลีนเนี่ยคือไดเปปไทด์นะครับ ซึ่งไดเปปไทด์เป็นไงดูดซึมดีมากเพราะขนาดมันเล็กแต่เป็นไงครับประสิทธิภาพการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังโอ้โหต่ำเตี้ยเลียดดินมากเลยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกดูดซึมดีไม่ได้แปลว่ามีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับเราต้องมาดูประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแบบนี้วัดที่การดูดซึมอย่างเดียวไม่ได้นะนะครับผมอ่าแล้วก็ Bioactive Collagen Peptide นะครับเปรียบเทียบกับกลุ่มคนที่กินอาหารเสริมหลอกอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วว่าทำไมไม่ให้เทียบกับคนที่ไม่กินอะไรเลยล่ะเพราะว่าถ้าเทียบกับคนไม่กินอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ากลุ่มที่ได้กินก็ต้องรู้สึกดีกลุ่มที่ไม่ได้กินอะไรเลยก็ต้องรู้สึกไม่ดีเขาตัดปัจจัยเรื่องอุปทานออกไปนะครับการวิจัยที่ได้มาตรฐานเนี่ยต้องให้คนสองกลุ่มกินของที่มีลักษณะภายนอกเหมือนกันแต่ของกลุ่มหนึ่งได้กินของจริงอีกกลุ่มหนึ่งกินของหลอกนะครับผมของหลอกภาษาอังกฤษเรียกว่า placebo นั่นเองนะครับนะกลุ่มคนที่ได้กิน Bioactive Collagen Peptide ของจริงเนี่ยเป็นไงครับผิวยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลยแต่ส่วนกลุ่มคนที่กินของหลอกก็เนี่ยประสิทธิภาพสีเทาเนี่ยครับต่างกันแบบเกินครึ่งครึ่งเลยนะครับริ้วรอยก็ลดเลือนลงนะจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่กินสีส้มก็คือ Bioactive Collagen Peptide เนี่ยของจริงเนี่ยริ้วรอยลดเลือนลงนะครับในขณะที่กลุ่มที่กินของหลอกเนี่ยที่มีทำให้มันหน้าตาเหมือนของจริงเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผงแป้งย้อมสีส้มเฉยๆเนี่ยเป็นของหลอกเนี่ยจริงริ้วรอยก็ยังเป็นไง